สวัสดีทุกคนที่กำลังจะชมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น
เล่นขี้หมา
เล่น รีวิวสกิลก็อดซิลล่า โอ้โหเพื่อนผมเล่นอะไรวะเนี่ย รีวิวสกิลก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าอะไรคิดว่า พีหนึ่งเก้าห้า สี่ ผมจะมารีวิว ให้มันตึงใช้ได้ จะมารีวิวนะครับ
ที่จริงๆ
ถ้าถึง คนกดไลค์ สามสิบคน ผมจะให้ทุกคน เลือกรูปเลือกให้ผม ทำเกมอะไรก็ได้อัพคลิปเกมอะไรก็ได้ สัญญาแล้วนะ รับข้อ รับข้อเสนอหรือเปล่า รับข้อเสนอ หรือเปล่า เอาเคยเข้ามา ชื่อข้ามเลย ชื่อ จะมาเล่น ตัวไหนวะ โอเคมาละก็ซิล่าปีหนึ่งเก้าห้าสี่ ฮ่า เชี่ยมากเลยเหมือนกระปอมเลย สกิลแรก ตัวนี้ สกิลดีละ กันมันคือกัน กันไว้ สกิลที่เก็บไว้เอาใช้ทีหลัง ส่วนสกิล ส่วนเสียงร้องที่หนึ่งคือนี้ อีกเสียงร้องที่สอง ดูคลิปนะครับดู ทำได้ละเอียดมากเลย สกิลนี้ เป็นจับกัด ส่วนสกิลที่ ส่วนสกิลที่ ส่วนสกิลนี้จะแหกไป ส่วนสกิลนี้ เยอะ สกิล สกิลถ้าไม่ตายแล้วครับถึงสกิลถ้าไม่ตาย สกิล ไปเรื่อยๆ ส่วนท่าว่ายน้ำใช่ นี่คือการวิ่ง ชิปนี่จะมีแบบนี้ไง แบบนี้โอ้โห สุดจริง อืม ฮะ ผมอยู่เกาะไหนวะเนี่ย มันรีเซ็ตตัวละครเลย เอาเซ็ตนี้เลย ถ้าตายเดี๋ยวเก็บไว้ทีหลัง แล้วกันนะครับ อ่าผมจะมาลองใส่ skill ใส่บอทนี่ โอ้โหโดนแล้ว มันจะ ขอไม่ใส่ skill เท่มากเลย ส่วน skill จับแบบที่ผมเรียก ของ ผิดพลาดเลย ใส่ดูดิ ชิปได้ละ แหกปาก วิ่งวิ่งวิ่งแล้วปล่อยท่าปิดได้ ถ้าโดน skill แรงมากเลย ทุกคน จึ๊บยับ ลบพ่นโอ้ ใช้ skill เสร็จแล้วครับ จะแค่นี้แหละ เริ่มแรกแอคก่อน แอค แอคเด แอคอีกแอคอีก ส่วนท่าเป็นส่วนท่าตายอ่ะ ใกล้จบแล้วครับ ส่วนท่าตายจะเป็นแบบนี้ จึ๊บ อ้าว ก็ผิดเหรอ อ้าว ปิดกำลังดี ไม่น่าไม่น่าเป็นอะไรน่า ท่าตาย อ้าว อ้าว เอาไหมเอาไหม ทุกคนยังไม่เห็นท่าตายแบบชัดๆ ชิฟท่าไปรับจากไกลฟาดจระเข้มากเลย หน้าตายครับ มันไม่เห็นชัด โจมตีเลย เอาท่าตายแบบนี้ ตายแบบนี้ แค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะกด กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย